สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากที่หายกันไปประมาณสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่คอยติดตามกันมานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็นะครับจะมาแนะนำนะครับสเปคคอมนะครับ ก็สเปคคอมที่มันจะที่จะมามาแนะนำกันให้ชมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นของค่ายแดงเลยนะครับ อ่าขอตั้งชื่อสเปคนี้ว่าอ่า AMD ยกชุดแล้วกันนะครับ เป็นเซต AMD ทั้งหมดเลยนะครับ ยกชุดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบค่ายของ AMD นะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็สเปคนี้นะครับก็จะเป็นสเปคโหดนะครับ สเปคหนึ่งเลยนะครับ ก็มีราคาอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู ที่เราเลือกใช้กันนะครับ ก็จะเป็นของ AMD นะครับ เป็น AMD ตัวนี้เลยนะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สาม ไอ้ แปดสามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เรามาดูกันนะครับ ก็สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ ความแรงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ หกพันสองร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ บอร์ดที่เราเลือกใช้จะเลือกเป็นของชิปเซ็ตจะเป็นของ AMD เก้าเก้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เก้าเก้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ เอ นะครับ Gaming นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับซ็อกเก็ตนะครับ เอ เอ็ม สาม แล้วก็ เอ เอ็ม สาม Plus ด้วยนะครับ รองรับ ซี พี ยู Support นะครับ AMD เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Athlon แล้วก็ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง นะครับ โอเค ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็รองรับจำนวนแรมนะครับ สี่ สล็อตนะครับ แล้วก็จุแรมได้สูงสุด สามสิบสอง กิกนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับ รองรับระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Channel เอช ดี Audio นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรานี่ก็จะเลือกเป็นของ AMD นะครับ การ์ดจอจะเลือกเป็นของ AMD เหมือนกันนะครับ AMD เอฟ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัว ตัว ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับ เอ็ม เอส ไอ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ Gaming X สี่ กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้ ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่รูปทรงนะครับ โอเคเลยนะครับ เป็นพัดลม สอง ตัวนะครับ Duo นะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ แรม นะครับ แรม ที่เราจะเลือกมาใช้นะครับ เป็น แรม สิบหก กิกนะครับ สิบหก กิก สี่ สี่ สี่คูณสี่ นะครับ ก็คือ สี่ กิก สี่ ตัวนะครับ ของ G-Skill นะครับ ตัวนี้ สิบหก กิก บัส หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ของ G-Skill นะครับ ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเลือกแค่หนึ่งเทราไบต์พอนะครับ ของ Western Digital นะครับ หนึ่งเทราไบต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของเอ่อ power supply นะครับ power supply นี่ก็จะเลือกอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์กันไปเลยนะครับ ของ Cougar นะครับ อาร์ เอส สี่ อาร์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ หรือว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ก็สเปคเท่านี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ดูในส่วนของเคสนะครับ เคสนี่ก็จะเลือกเป็นของเอ่อ Aerocool นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ Aerocool ตัวนี้เลยนะครับ Battle นะครับ ตัวนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สีขาวสวยกันเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค มาจัดกันเลยนะครับ อ่า นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ พี ซี Score ก็ประมาณ แปดสิบจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าสูงเลยนะครับสำหรับสเปคนี้สำหรับสกอร์นะครับ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณประมาณนี้นะครับ ประมาณประมาณที่เห็นกันเลยนะครับ AMD เอฟ เอ็กซ์ แปดสามห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็บอร์ดของ เอ็ม เอส ไอ เก้าเก้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ เอ Gaming นะครับ แล้วก็การ์ดจอของ เอ็ม เอส ไอ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ Gaming สี่ กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ แรม สิบหก กิก สี่ ตัวนะครับ ของ G-Skill นะครับ แล้วก็ Hard Disk ของ Western Blue นะครับ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ แล้วก็ Power Supply ของ Cougar เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เคสของ Aerocool นะครับ ก็นะครับ ประมาณคร่าวๆประมาณนี้เลยครับ ราคาก็เท่าที่เห็นเลยนะครับ โอเค แล้วถามว่าสเปคสเปคนี้นะครับ สามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับ สเปคนี้โหดมากๆ เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Battlefield หนึ่ง นะครับ Tomb Raider นะครับ แล้วก็ จี ที เอ V Infestation พี บี อะไรก็ตามนะครับ เกมทุกเกมนะครับ เล่นได้สบายๆเลยนะครับสำหรับสเปคนี้เอาอยู่ชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าทำงานก็ได้นะครับ สเปคนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วชอบนะครับ เป็นเอ่อเป็นยังไงดี ขวัญใจนะครับของค่าย AMD นะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบค่าย AMD แน่นอนนะครับสำหรับสเปคโหดสเปคนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูแล้วชอบใจยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ Channel ของ MDz กันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ